มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สัญญาณเตือนเส้นเลือดสมองตีบปัจจัยใดบ้างทำให้เกิดโรคนี้ เส้นเลือดสมองตีบคืออะไร ภาวะอันตรายถึงมือหมอช้าเสี่ยงพิการติดเตียงหรือเสียชีวิต เช็คอาการ สืบเนื่องจากการป่วยของสมรักคำสิงห์ เบื้องต้นเบสรักวนีคำสิงห์ลูกสาวเปิดเผยว่าคุณพ่อถูกนำตัวเข้าส่งห้อง ICU นะคะจากอาการร่างกายซีกซ้ายไม่มีแรง แพทย์ทำการตรวจอย่างละเอียดพบว่าเป็นโรคเส้นเลือดสมองตีบข้างขวา ขณะนี้กำลังรักษาตัวที่ห้อง ICU สำหรับโรคเส้นเลือดสมองตีบเป็นอีกหนึ่งภัยเงียบนะคะ ผู้ป่วยต้องสังเกตความผิดปกติของร่างกายค่ะ ยิ่งคนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงด้วยแล้ว รู้ทันโรคนะคะ เส้นเลือดสมองตีบคืออะไร เส้นเลือดสมองตีบหรือว่าโรคหลอดเลือดสมองตีบตันนั้นเกิดจากหลอดเลือดสมองอุดตันหรือว่าตีบแคบ ส่งผลให้สมองไม่ได้รับเลือดและก็ออกซิเจนเพียงพอ ซึ่งอาจส่งผลให้เซลล์สมองตายและเกิดความเสียหายถาวร ในบางกรณี โรคนี้ถือเป็นภาวะที่อันตรายมาก และเป็นสาเหตุหลักของการเป็นอัมพาตหรือเสียชีวิตได้ค่ะ สาเหตุของโรคเส้นเลือดสมองตีบโรคนี้มักจะเกิดจากลิ่มเลือดอุดตันในหลอดเลือดสมองนะคะ ซึ่งลิ่มเลือดอาจจะเกิด 1 ภาวะหลอดเลือดแดงแข็งตัว มีการสะสมของไขมันและแคลเซียมในผนังหลอดเลือดทำให้หลอดเลือดตีบแคบลง 2 ลิ่มเลือดจากหัวใจหรือว่าหลอดเลือดขนาดใหญ่ อาจเกิดจากภาวะหัวใจเต้นผิดปกติ หรือว่าการมีคราบไขมันเกาะในหลอดเลือดค่ะ อาการของโรคเส้นเลือดในสมองตีบ อาการเด่นชัดและพบมากของโรคเส้นเลือดในสมองตีบนะคะ มักจะเกิดแบบเฉียบพลันและสามารถสังเกตได้ง่าย โดยมีอาการก็คือ 1. ชาหรือว่าอ่อนแรง ครึ่งซีกของร่างกาย อาการชาหรืออ่อนแรงนะคะ มักจะเกิดกับแขนขาหรือว่าใบหน้าด้านใดด้านหนึ่งของร่างกาย ซึ่งเป็นสัญญาณแรกเริ่มที่สำคัญค่ะ 2. พูดไม่ชัดหรือพูดไม่ได้ ผู้ป่วยอาจจะพูดไม่ชัดลิ้นพันกัน หรือไม่สามารถพูดหรือเข้าใจคำพูดได้ตามปกติค่ะ 3. มองเห็นผิดปกตินะคะ มองเห็นไม่ชัด มองเห็นภาพซ้อนหรือมองไม่เห็นในบางมุมของดวงตา 4. เวียนศีรษะและเสียการทรงตัวอาจรู้สึกเวียนศีรษะทรงตัวไม่ได้หรือว่าเดินลำบาก 5. ปวดศีรษะรุนแรงค่ะ โดยไม่มีสาเหตุ อาการปวดศีรษะรุนแรงจะเกิดขึ้นทันที เป็นอาการที่ควรระวังนะคะ เพราะว่าอาจเป็นสัญญาณของเส้นเลือดสมองตีบหรือตัน เพื่อให้สังเกตได้รวดเร็วสามารถใช้วิธีสังเกต 1. ใบหน้าเบี้ยว ยิ้มแล้วเห็นความแตกต่างของสองข้าง 2. แขนข้างหนึ่งอ่อนแรงหรือยกแขนทั้งสองข้างแล้วข้างหนึ่งตกลง 3. พูดไม่ชัด พูดไม่ได้หรือว่าลิ้นพันกัน 4. หากมีอาการข้างต้นควรจะรีบพาผู้ป่วยไปโรงพยาบาลโดยเร็วที่สุดนะคะสำหรับปัจจัยเสี่ยงนะคะ โรคเส้นเลือดสมองตีบนั้นมีหลายอย่างที่ส่งผลให้ภาวะหลอดเลือดตีบตันซึ่ง สามารถแบ่งออกเป็นได้ก็คือ ความดันโลหิตสูงเป็นปัจจัยเสี่ยงที่สำคัญที่สุดค่ะ เพราะว่าความดันโลหิตสูงจะทำให้หลอดเลือดเสื่อมสภาพและเพิ่มโอกาสตีบตัน 2 โรคเบาหวานระดับน้ำตาลในเลือดที่สูงทำให้หลอดเลือดเสียหาย และมีการสะสมของไขมันในหลอดเลือดด้วยค่ะ 3 โรคไขมันในเลือดสูง คอเลสเตอรอลที่สูงเกินไปทำให้เกิดการสะสมของไขมันในหลอดเลือดและเกิดภาวะหลอดเลือดแดงแข็ง 4 การสูบบุหรี่ สารนิโคตินและก็สารพิษอื่นๆจากบุหรี่ทำให้หลอดเลือดตีบและแคบทำให้เลือดมีโอกาสแข็งตัวมากขึ้น 5 การดื่มแอลกอฮอล์ปริมาณที่มากทำให้เกิดความดันโลหิตสูงและเพิ่มความเสี่ยงของโรคหลอดเลือดค่ะ 6 โรคหัวใจ เช่นภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะนะคะทำให้มีลิ่มเลือดเกิดขึ้นที่หัวใจและส่งผลต่อหลอดเลือดสมองได้ 7 ขาดการออกกำลังกายส่งผลให้ระบบไหลเวียนเลือดไม่ดีและเพิ่มความเสี่ยงในการสะสมของไขมันในหลอดเลือดได้ค่ะ 8 โรคอ้วนแล้วก็น้ำหนักเกิน การมีน้ำหนักเกินไปแล้วก็โรคอ้วนเพิ่มโอกาสความดันโลหิตสูงแล้วก็โรคเบาหวาน 9 ความเครียดที่สูงนะคะ เป็นสิ่งที่เรื้อรังแล้วก็มีผลกระทบต่อหัวใจแล้วก็หลอดเลือดค่ะ ปัจจัยที่เสี่ยงที่ควบคุมไม่ได้ก็คือ 1 อายุความเสี่ยงจะเพิ่มขึ้นเมื่ออายุมากขึ้น โดยเฉพาะผู้ที่มีอายุมากกว่า 55 ปี 2 พันธุกรรมแล้วก็ประวัติครอบครัวค่ะ 3 เพศ เพศชายมักมีความเสี่ยงโรคนี้มากกว่าเพศหญิงนะคะ แต่ว่าอัตราการเสียชีวิตของผู้หญิงจะสูงกว่าค่ะ 4 ประวัติการเกิดภาวะหลอดเลือดสมองตีบซ้ำนั้น หากเคยมีประวัติเป็นโรคเลือดสมองมาก่อนนะคะ ความเสี่ยงเพิ่มขึ้นในการเกิดซ้ำโรคหัวใจเช่น ภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะ การป้องกันโรคเส้นเลือดสมองตีบนะคะ สามารถทำได้โดยการดูแลสุขภาพแล้วก็ลดปัจจัยเสี่ยงต่างๆ ที่เป็นสาเหตุของโรคโดยมีวิธีป้องกันที่สำคัญ ควบคุมความดันโลหิตสูง รักษาระดับความดันโลหิตให้อยู่ในเกณฑ์ปกติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในผู้ที่มีประวัติความดันโลหิตสูงหมั่นตรวจวัดความดันเป็นประจำค่ะ 2 ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดนะคะสำหรับผู้ป่วยเบาหวาน ควรที่จะควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดให้ปกติเนื่องจากน้ำตาลในเลือดสูงทำให้หลอดเลือดเสียหายและเสี่ยงต่ออุดตันได้ค่ะ 3 ควบคุมระดับไขมันในเลือดลดระดับคอเลสเตอรอลแล้วก็ไขมันเลว โดยการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ เช่นผักผลไม้แล้วก็ธัญพืช และหลีกเลี่ยงอาหารที่มีไขมันสูง 4 เลิกสูบบุหรี่ การสูบบุหรี่ทำให้หลอดเลือดเสียหายและเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดลิ่มเลือดนะคะ การเลิกสูบบุหรี่ช่วยลดความเสี่ยงได้อย่างมากเลยค่ะ 5 การลดดื่มแอลกอฮอล์จำกัดการดื่มแอลกอฮอล์ปริมาณที่เหมาะสมเนื่องจากการดื่มมากเกินไปนะคะ มีความเสี่ยงของโรค แล้วก็เกิดความดันโลหิตสูงได้ค่ะ 6 ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ การออกกำลังกายเป็นประจำช่วยให้ระบบไหลเวียนโลหิตทำงานดีขึ้นนะคะ 7 ควบคุมน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์ปกติค่ะ 8 รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ 9 การจัดการความเครียดนะคะ 10 ตรวจสุขภาพประจำปี ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ